พายุฤดูร้อนรอบใหม่เริ่มแล้ว ฝนเริ่มตกตั้งแต่เช้ามืด เมฆฝนปกคลุมทั่วภาคอีสาน บ่ายถึงค่ำนี้จะกระจายไปยังภาคอื่นๆค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สี่ อัปเดตรายชื่อจังหวัด แจ้งพื้นที่สีเหลืองและสีแดงทั้ง สาม วัน และเตรียมรับฝนต่อเนื่องไปจนถึงอย่างน้อยวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จากว่าที่พายุไซโคลนในอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน คลื่นแรงจัดสูง สี่ถึงห้า เมตร อัปเดตเส้นทางล่าสุด พายุมีแนวโน้มเคลื่อนออกห่างจากประเทศไทยค่ะ ส่วนหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ข่าวดีสำหรับพี่น้องภาคใต้ กรมอุตุเตือน มีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ วันนี้พื้นที่ไหนมีฝนตกหรือว่าเริ่มมีเมฆครึ้มๆปกคลุมแล้วบ้าง อย่าลืมแจ้งข่าวไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ วันที่ แปด พฤษภาคมค่ะ ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียม เมฆฝนจากทางสปป.ลาวเริ่มกระจายเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานเกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ ห้าทุ่มของวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เริ่มมีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬ หลังจากนั้นในช่วงเช้ามืด เมฆฝนและกลุ่มฝนก็เริ่มกระจายเข้ามาบริเวณภาคอีสานจังหวัดอื่นๆเรื่อยๆค่ะ โดยพื้นที่ที่มีฝนตกแล้วสำหรับวันที่ แปด พฤษภาคม ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายมีฝนตกแล้วในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู เลย อุบล ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และสุรินทร์ นครสวรรค์ ลพบุรี นครราชสีมา สระบุรี ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพปริมณฑล เชียงใหม่ ตาก เชียงราย พะเยา เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และยะลาค่ะบางพื้นที่ตกต่อเนื่องหลายชั่วโมง แต่ก็ยังตกไม่ทั่วทั้งจังหวัดค่ะ ใครที่ยังไม่เจอฝนใจเย็นๆนะคะ รอบนี้มีแนวโน้มฝนตกยาวตลอดสัปดาห์ ยังได้ลุ้นฝนกันอีกหลายวันค่ะ ไปอัปเดตประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่สี่ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนทุกภาคในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ค่ะในวันที่ แปด พฤษภาคมภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนตกร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะโดยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสีเหลืองทุกจังหวัดโดยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสอง องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทุกจังหวัดค่ะโดยมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่พื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสูงคือจังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบเก้า องศาค่ะภาคกลางมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่โดยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสีเหลืองทุกจังหวัดค่ะอุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สี่สิบ องศาภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่โดยทุกจังหวัดของภาคตะวันออกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสีเหลืองอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบเก้า องศาทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรส่วนภาคใต้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนนะคะแต่ก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรต่อไปวันที่ เก้า พฤษภาคมค่ะภาคเหนืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนทุกจังหวัดโดยเพิ่มพื้นที่สีแดงมาด้วยค่ะคือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่สีแดงคือจังหวัดอุดรธานีนครราชสีมาและกาฬสินธุ์ส่วนพื้นที่สีเหลืองคือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนทุกจังหวัดค่ะโดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสูงคือลพบุรีและสระบุรีภาคตะวันออกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงทุกจังหวัดค่ะโดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสูงคือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วต่อไปวันที่ สิบ พฤษภาคมพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนลดลงค่ะมีเฉพาะพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลางภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางเหลือจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองทุกจังหวัดค่ะ ฝนที่ตกในสัปดาห์นี้ยังมีอิทธิพลจากว่าที่พายุไซโคลนด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านอ่าวเบงกอลตอนกลางและทะเลอันดามันตอนบน จากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเมียนมา ส่งผลทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ ล่าสุดได้อ่อนกำลังลงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาค่ะ อยู่บริเวณทะเลจีนใต้และกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งล่าสุดทางกรมอุตุไม่ได้มีการพูดถึงหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้แล้วนะคะ นั่นแปลว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับประเทศไทยเท่าไหร่ค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศในระยะ สิบ วันจากกรมอุตุค่ะในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม ทั่วไทยจะเริ่มมีฝนและฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ทิศทางลมมีความแปรปรวน ช่วงแรกเป็นอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและอากาศร้อน ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ ส่วนอ่าวเบงกอลมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัว และคาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนได้ทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่ะ ศูนย์กลางไม่เข้าสู่ประเทศไทย โดยจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาหรือว่าบังคลาเทศ แต่ขอบของพายุอาจส่งผลต่อทางด้านตะวันตกของประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ ยังต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าและลูกเห็บตกค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนฝนจะลดลงค่ะ ยังมีตกอยู่บ้างบางพื้นที่ แต่บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น จากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เริ่มในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมค่ะ ภาคอีสานฝนเริ่มขยับจากด้านตะวันออกที่ติดกับลาวมาจนถึงบริเวณจังหวัดอื่นๆนะคะโดยพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองถึงสีแดงคือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธรและกาฬสินธุ์ภาคเหนือสีเริ่มขยับเข้ามาทางจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นอกจากนั้นมีสีฟ้าบริเวณภาคเหนือตอนล่างค่ะภาคกลางมีสีฟ้าบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีส่วนภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลไม่มีสีค่ะภาคใต้มีสีฟ้าบริเวณสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ค่ำวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมภาคใต้มีสีฟ้าบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชภาคตะวันออกกับภาคกลางตอนล่างไม่มีสีเลยค่ะโดยมีสีแค่บริเวณลพบุรีกับนครสวรรค์ภาคเหนือสีเยอะขึ้นค่ะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้นสีเหลืองแดงคือเชียงรายพะเยาแพร่น่านเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานมีสีเหลืองทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมอำนาจเจริญอุบลและศรีสะเกษค่ะเช้ามืดวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมบริเวณภาคอีสานกลุ่มสีส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนถึงตอนกลางค่ะภาคตะวันออกกับภาคกลางสีน้อยมากภาคเหนือสีก็ลดลงนะคะเหลือสีฟ้าถึงสีเขียวฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านส่วนภาคใต้เช้ามืดวันอังคารไม่มีสีค่ะหกโมงเช้าวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมกลุ่มสีภาคอีสานตอนบนขยับลงมาอีสานล่างค่ะมีสีเหลืองแถวนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลศรีสะเกษอำนาจเจริญภาคกลางมีสีฝั่งลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง ภาคเหนือมีแค่เพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ยังไม่มีสีค่ะบ่ายวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมสีเพิ่มขึ้นค่ะโดยบริเวณภาคเหนือมีสีฝั่งจังหวัดน่านพะเยาแพร่ลำปางอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และตากภาคกลางมีสีเหลืองกาญจนบุรีค่ะสีฟ้าราชบุรีสระบุรีอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดสีเหลืองคือสระแก้วฉะเชิงเทราภาคอีสานสีน้อยลงค่ะเหลือสีฟ้าอ่อนแถวจังหวัดเลยชัยภูมิภาคใต้สีเพิ่มขึ้นค่ะมีสีทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองแถวชุมพรพังงาสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสเย็นวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมภาคอีสานสีเพิ่มขึ้นค่ะโดยมีสีเหลืองถึงสีแดงในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามบุรีรัมย์และมุกดาหารภาคเหนือมีสีฟ้าถึงสีเขียวฝั่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเพชรบูรณ์ภาคกลางมีสีฟ้าเขียวฝั่งจังหวัดสุพรรณบุรีราชบุรีกาญจนบุรีนครสวรรค์ลพบุรีภาคตะวันออกไม่มีสีส่วนภาคใต้สีอ่อนลงค่ะ ค่ำวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมยังมีโอกาสเจอฝนตก ส่วนใหญ่พื้นที่ของภาคอีสานค่ะ มีสีเหลือง ขอนแก่น ชัยภูมิ เลย อุดรธานี สกลนคร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และนครพนม ภาคตะวันออกเริ่มมีสีบ้างในส่วนของสระแก้วค่ะ พื้นที่อื่นยังไม่มีสี ภาคกลางมีสีเขียวเหลืองช่วงกรุงเทพปริมณฑล อยุธยา ปทุม สุพรรณบุรี นครปฐม ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ภาคเหนือมีสีเหลืองอุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร ส่วนภาคใต้สีลดลงอีกค่ะ เช้ามืดวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม มีสีบริเวณภาคเหนือ เชียงราย เชียงใหม่ ตาก ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน เพชรบูรณ์ ภาคอีสานมีสีฝั่งเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู นครราชสีมา และอุบล ภาคตะวันออกสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ภาคกลางกับภาคใต้ยังไม่มีสีค่ะ เช้าวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม ภาคเหนือสีลดลงค่ะ เหลือเฉพาะบริเวณตอนล่างแถวพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสานยังมีสีเหลืองอยู่เลย หนองคาย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บึงกาฬ นครพนม และอีสานตอนล่างเป็นสีฟ้าค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าสระแก้ว ชลบุรี ระยอง ตราด ภาคกลางมีสีฟ้าอ่อนแถวกรุงเทพปริมณฑล ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะเที่ยงวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม ฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคอีสานมีสีอ่อนๆทั่วทั้งภาค สีเหลืองคือแถวขอนแก่น สกลนคร อุดรธานี ชัยภูมิ โคราช ภาคตะวันออกสีทุกจังหวัด สีเหลืองคือชลบุรี ระยอง ตราด ฉะเชิงเทรา ภาคกลางมีสีทุกจังหวัด สีเหลืองเน้นทางกรุงเทพปริมณฑลและกลางตอนล่างค่ะ ส่วนภาคเหนือมีแค่สีฟ้าอ่อน ภาคใต้สียังน้อยอยู่มากค่ะบ่ายวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม ฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะ ภาคเหนือมีสีเหลืองแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ภาคกลางมีสีทุกจังหวัด สีเหลืองฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ภาคอีสานมีสีเน้นด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคค่ะ ภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัด สีเหลืองแถวสระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ภาคใต้มีสีทุกจังหวัด สีเหลืองแดงคือเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สีเหลืองชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา พัทลุง และสตูล เย็นวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม ภาคเหนือยังมีโอกาสเจอฝนส่วนใหญ่ทางตอนล่างของภาค ภาคกลางสีลดลงค่ะ ส่วนใหญ่เหลือทางตอนล่างของภาคและด้านกาญจนบุรี ราชบุรี ภาคอีสานสีลดลง เหลือทางอีสานล่างแถวสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล ภาคตะวันออกสีน้อยลงค่ะ ส่วนภาคใต้ยังมีสีเขียวเหลืองอยู่แถวเพชรบุรี ประจวบ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุงค่ะ ค่ำวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่บริเวณภาคเหนือค่ะ กับภาคอีสานด้านจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น บึงกาฬ นครพนม ภาคตะวันออกภาคกลาง ภาคใต้สีน้อยมากค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่น เช้ามืดวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม มีโอกาสเกิดฝนพื้นที่ของภาคเหนือ ด้านที่ติดกับลาว ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน บ่ายวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สีเพิ่มขึ้นค่ะ โอกาสเกิดยังมีโอกาสเกิดฝนตกในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่าง ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคอีสาน และภาคใต้ตอนบนค่ะ ค่ำวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมยังมีสีอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางอีสานตอนบนค่ะช่วงดึกวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมมีสีเหลืองบริเวณภาคอีสานตอนบนกับภาคกลางค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมมีสีบริเวณภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมมีสีส่วนใหญ่บริเวณภาคอีสานตอนบนภาคเหนือด้านที่ติดกับลาวค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมสีเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่บริเวณภาคเหนือภาคกลางด้านตะวันตกภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเลภาคอีสานจังหวัดที่ติดชายแดนลาวภาคใต้มีสีทุกจังหวัดเน้นสีเหลืองบริเวณภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมยังมีโอกาสเกิดฝนทางภาคเหนือค่ะภาคอีสานด้านตะวันตกภาคตะวันออกและภาคกลางตอนบนเช้ามืดวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมมีสีบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานด้านตะวันออกรวมถึงภาคใต้ในทะเลอ่าวไทยตอนบนค่ะเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมมีสีบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคเหนือด้านที่ติดกับลาวค่ะบ่ายวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมสีเพิ่มขึ้นค่ะมีโอกาสเกิดฝนเยอะทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ส่วนภาคอีสานกับภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยค่ะเย็นค่ำวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมยังมีสีอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานค่ะภาคกลางมีเล็กน้อยแถวตอนล่างภาคใต้มีเล็กน้อยแถวตอนบนกับตอนล่างค่ะเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมสีอ่อนลงค่ะเหลือสีฟ้าอ่อนแถวภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานบ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะฝนเริ่มลดน้อยลงนะคะ เมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่มีเฉพาะแค่สีฟ้าปกคลุมในทุกภาคค่ะกลางคืนสีก็น้อยลงนะคะวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมช่วงเช้ามีสีอ่อนบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานด้านตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนค่ะ บ่ายวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมยังมีโอกาสเจอฝนบางพื้นที่แต่ไม่หนักมากนะคะส่วนใหญ่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางอีสานล่างตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ช่วงกลางคืนสีน้อยลงวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมเช้ามืดสีน้อยมากค่ะ บ่ายวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมมีสีเพิ่มขึ้นบริเวณอีสานล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้เยอะสุดค่ะช่วงกลางคืนสีน้อยลงค่ะ วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมช่วงเช้าสีน้อยมากค่ะส่วนช่วงบ่ายมีสีเพิ่มขึ้นทางอีสานล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นนะคะเน้นดูในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ก่อนนะคะมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เย็นวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมไปจนถึงค่ำวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมค่ะสถานที่แรกบางไทรอยุธยาวันจันทร์โอกาสเกิดฝนตกอย่างน้อยอยู่นะคะในช่วงเย็นมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรมีเมฆครึมๆบ้างค่ะส่วนวันอังคารมีโอกาสเกิดฝนตกช่วงเช้าประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรมีเมฆครึ้มหรือฝนตกเล็กน้อยและค่าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นสี่มิลลิเมตรส่วนช่วงค่ำเพิ่มขึ้นเป็นสิบมิลลิเมตรค่ะบ้านโคงวิไลและอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรวันจันทร์มีเมฆครึ้มๆค่ะฝนยังน้อยอยู่ส่วนวันอังคารกลางวันเป็นแดดสลับเมฆครึ้มมีค่าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นสองมิลลิเมตรวันพุธกับวันพฤหัสมีค่าฝนเพิ่มขึ้นค่ะศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันจันทร์มีค่าฝนเยอะในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ สิบห้าถึงสิบหก มิลลิเมตรส่วนวันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้มและค่าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นถึงค่ำ สามถึงสี่ มิลลิเมตรมีฝนตกไปจนถึงวันเสาร์ค่ะ บ้านขุมเงินยโสธร วันจันทร์ช่วงบ่ายถึงเย็นค่าฝนเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร เมฆครึ้มหรือฝนเบาบาง จากนั้นค่าฝนเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเช้ามืดวันอังคารค่ะ แปดถึงสิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนบ่ายวันอังคารมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ และค่าฝนเพิ่มอีกรอบในช่วงดึกๆวันอังคารค่ะ หก มิลลิเมตร เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ วันจันทร์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ สองถึงสิบ มิลลิเมตร วันอังคารช่วงเช้ามืด สี่ถึงห้า มิลลิเมตร กลางวันเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ มีเมฆปกคลุมเกือบทั้งวัน และในช่วงค่ำมีค่าฝนเพิ่มอีกเป็น สิบเอ็ด มิลลิเมตร โพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษวันจันทร์มีค่าฝนสูงในช่วงค่ำค่ะ สิบแปด มิลลิเมตร วันอังคารกลางวันเป็นแดดสลับเมฆครึ้มมีฝนตกเล็กน้อยและค่าฝนเพิ่มอีกรอบในช่วงดึกๆค่ะ ห้า มิลลิเมตร บ้านโป่งราชบุรี วันจันทร์ฝนยังน้อยอยู่ค่ะ ค่าฝนเล็กน้อย หนึ่ง มิลลิเมตร ช่วงเย็นมีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ วันอังคารช่วงเช้ามืด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร และช่วงเย็นถึงค่ำ สองถึงสาม มิลลิเมตร บ้านคลำตาก้าสกลนคร วันจันทร์ช่วงเย็นค่าฝน สอง มิลลิเมตร ช่วงค่ำๆดึกๆเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคาร สองถึงสาม มิลลิเมตร และฝนอีกรอบคือค่ำถึงดึกวันอังคารค่ะ โนนสูงและห้วยแถลงนครราชสีมาวันจันทร์ช่วงบ่ายถึงเย็นมีค่าฝน สองถึงห้า มิลลิเมตร มีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ วันอังคารช่วงเช้ามืด วันอังคารช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้า เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตร มีเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวัน และค่าฝนเพิ่มขึ้นอีกรอบในช่วงเย็นถึงค่ำวันอังคารค่ะ แปดถึงสิบสาม มิลลิเมตร พุธพฤหัสยังมีฝนตกอยู่ค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงดึกๆค่ะ สิบห้า มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคารอีก ห้า มิลลิเมตรและมีค่าฝนอีกรอบช่วงค่ำถึงดึกวันอังคารค่ะ สิบ มิลลิเมตร แม่สอดจังหวัดตาก วันจันทร์มีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงเย็น หนึ่ง มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคารเพิ่มขึ้นเป็น สี่ มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารช่วงกลางวันค่าฝนลดลงมีแดดมากขึ้นค่ะ หลักช้าง ช้างกลางนครศรีธรรมราช สิชลนครศรีธรรมราช และร่อนพิบูลค่ะ วันจันทร์ในช่วงค่ำถึงดึกมีค่าฝนประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตร มีฝนตกบางพื้นที่นะคะ ส่วนวันอังคารกลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่ และมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นประมาณ หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตรละอุ่นจังหวัดระนอง วันจันทร์ไม่มีฝนค่ะ ส่วนวันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็นแค่ สอง มิลลิเมตรปะทิวจังหวัดชุมพร วันจันทร์โอกาสเกิดฝนตกยังน้อยอยู่ค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร เป็นแค่เมฆครึ้มๆ ส่วนวันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร มีแดดเป็นส่วนใหญ่ตลอดสัปดาห์ค่ะ เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงค่ำค่ะ สองถึงห้า มิลลิเมตร วันอังคารกลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่และมีค่าฝนอีกรอบในช่วงเย็นถึงค่ำเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งถึงห้า มิลลิเมตร ตลอดสัปดาห์ยังมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะปะเหลียนจังหวัดตรัง วันจันทร์ไม่มีฝนค่ะ วันอังคารเช้ามืดมีค่าฝน หนึ่ง มิลลิเมตร และช่วงบ่ายถึงเย็นมีค่าฝนเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ตลอดสัปดาห์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงค่ำหรือดึกค่ะ สิบห้า มิลลิเมตร วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม และมีค่าฝนในช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร พุธพฤหัสศุกร์ค่าฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ท่าวังผาจังหวัดน่าน วันจันทร์มีค่าฝนสูงในช่วงค่ำถึงดึก ยี่สิบ มิลลิเมตร วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม มีค่าฝนช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร วันพุธค่าฝนเพิ่มขึ้นอีกค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์วันจันทร์ช่วงเย็นถึงค่ำมีค่าฝน สิบสองถึงสิบห้า มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคาร หก มิลลิเมตร และค่ำถึงดึกวันอังคารอีก สิบสามถึงสิบห้า มิลลิเมตร วันพุธยังมีฝนค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่ตำบลอำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ